สวัสดีจ้า มื้อนี้ เอาจะมาเฮ็ดเมนูหยังวะติ มื้อนี้เราสิมาเจียวไข่ ไข่เจียวจ้ะ คือว่าอยากกินไข่เจียวที่มันแบบใส่อิหยังหลายๆอย่างอะจ้ะ เพราะว่าเคยกินแต่ไข่เจียวแบบใส่หอมใส่ หมูสับอย่างเงี้ยเนาะ คือว่าผักมันจะหน่อยๆก็เลยอยาก อยากใส่อิหยังก็ได้ที่แบบตามใจเราอยากใส่เนาะจ้ะ ก็ มื้อนี้ก็สิมาทอดไข่ จ้ะ ใส่ไข่สองฟองเนาะ แล้วก็จะมี มีพริก มีพริก มีถั่วฝักยาว แล้วก็มีเส้นหมี่ หอมกระเทียมจ้ะ นี่หอม หอมกระเทียม แล้วก็มี ต้นหอมจ้ะ ก็มีข้าวสวย ข้าวสวยถ้วยหนึ่ง แล้วก็มีไอ้รสดี มีรสดีแล้วก็มี ซีอิ๊วขาวจ้ะ ซีอิ๊วขาวเนาะ เดี๋ยวเราก็สิมา เจียวไข่เลยจ้า เดี๋ยวเราปรุงก่อนเนาะ มาจ้ะเราจะมาตีไข่ก่อนเนาะ ปรุงเลยจ้า ใส่รสดี แล้วก็เราก็ใส่ไอ้ พวกหอมกระเทียมอิหยังใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ให้หมดเลยทุกอย่าง หอมกระเทียม หอมแดง เส้นหมี่ แล้วก็ถั่วฝักยาว ใส่ลงไปเลย จะไปทอดเทียเดียวเลย จะเป็นแนวใดน้อนี่ ก็ใส่ข้าวสวย ไข่หน่อยไปหรือเปล่า เดี๋ยวเบิ่งก่อน จะได้เอาไข่มาเพิ่มบ่นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาไข่มา มาเพิ่มอีกหน่วยหนึ่งเนาะจ้ะ มึกมันแข็งเกินไป สรุปแล้วเราใส่ไข่สามหน่วยเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราจะเอาไข่มาใส่อีกหน่วยหนึ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งการเจียวเลยจ้า มันจะเป็นจั่งใด มันจะเป็นแผ่นบ่จ้ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนจ้ะ อันนี้ไข่เราก็ไปเพิ่มมาอีกหน่วยหนึ่งแล้ว เราจะเอาข้าวลงเลยจ้า เป็นแนวใดเนาะ จะสำเร็จหรือเปล่า ไข่เจียว อืมหอมมากเลยจ้ะ หอม มันก็ค่อยขยับไข่บ่ให้มันติดก้นกระทะเนาะ ก็คืออันเมนูไข่พระอาทิตย์เฮาละจ้ะ แต่ว่าเฮาใส่ใส่เครื่องหลายกว่าเก่าเนาะ ไข่พระอาทิตย์เฮาก็มีแค่ข้าวเนาะ อันนี้เฮาใส่ ใส่หอม ใส่กระเทียม ใส่หยังหลายอย่างจ้ะ คือว่าทอดเสร็จแล้วคือว่าตักกินได้เลย บ่ต้องมีอิหยังมากมายจ้ะ ตักกินได้เลยจ้ะ หอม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  เบิ่งข้างในก่อนเป็นจั่งใด อืมยังได้ยังได้อีกจักหน่อย หอมเป็นตะกินขนาดเลย จ้า พลิกแล้วเรียบร้อย เหลือง เหลืองงามขนาดเลยจ้ะ เดี๋ยวรอให้ไข่อีกด้านหนึ่งมันสุกก่อนจ้ะเดี๋ยวเราก็ เสร็จเรียบร้อยเนาะ นี่จ้าไข่ ไข่ทรงเครื่องหรือไข่อิหยังไข่ตามใจฉันเนาะจ้ะ <laughs> ก็แล้วแต่สิตั้ง <laughs> เอิ้นไข่ตามใจฉันแล้วกันจ้ะ มีหยังก็ใส่ไปเนาะ จะแซ่บบ่จ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้นำแน่เด้อจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า